สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม สิเป็นเมนูดิบสำหรับคนที่เพิ่นบ่กินดิบนะครับ เป็นหมากไข่สาครับพี่น้อง หมากไข่สางัวนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ่ได้กินเหิงนะครับ มันหายากครับพี่น้อง ส่วนมากบ่ค่อยมีนะครับ ไปบ่ค่อยทันเพิ่นดอก แต่ว่ามื้อนี้พอดีจังหวะบ่าวแดงไป มีพอดีก็เลยเอามาก้อยแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินครับ มา ก้อยแซ่บๆ โลดครับ ย้านฝูงบินต่ำมาพี่น้อง <laughs> หมากพริกก่อนครับ อันดับแรก ใส่พริกลงไปก่อน ผงนัวครับ บ่าวแดงหั่นมาจากห้องนั่นละ ตามใจชอบครับ ผงนัว โอ้ย ลืมบีขม ลืมบีขมครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแดงสิได้ไปเอาบีขมอยู่ น้ำปลา ขาดบ่ได้นะครับ บีขมเนี่ย นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ นี่ โอ้ ใบผักบัดนี้ครับ พี่น้องบางคนมันก็ว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่บ่าวแดง เพิ่นว่าพอดีหยุดงานครับมื้อนี้ ใบผัก เดี๋ยวบ่าวแดงไปเอาบีขมก่อนครับพี่น้อง ลืมบีขม มาแล้วครับพี่น้อง นี่สูตรบ่าวแดงเอง เดี๋ยวสักมื้อบ่าวแดงสิเฮ็ดขั้นตอนการต้มบีขมให้ครับพี่น้อง เอาไว้ 3 ปีก็บ่เสียครับพี่น้อง บีขมนี่ มันมีสูตรมันอยู่ครับ โอ้ คุณนะ เคียนๆ เลย อ่ะ ใส่สีสันหน่อยจักหน้อยครับ เพิ่มสีสันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแดงเอามาใส่นี่ครับ สีสัน <laughs> ย่านไอ้พี่น้องบางคนเพิ่นบ่กินนะครับ ย่านเพิ่นว่า อ่ะ นี่ สีสันหน่อยจักหน้อย อ้าย อำลำเลยบัดนี้ครับ ก้อยหมากไข่สาครับพี่น้อง บ่ได้กินจักเทื่อบ่าวแดงก็อู้หน่วยนี่ คำใหญ่เลยครับ นี่ ใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง <laughs> ฮะ บาดนี่แล้วแหละ ซิมเบิ่งก่อนครับ พอดี ข้าวเหนียวครับ เต็มติ๊บ มาพี่น้องมา แซ่บๆ กับบ่าวแดงแล้วครับ โดดครับ มะเขือ หลายอย่างอยู่ครับ บ่าวแดงก็ใส่ถุงมา <laughs> อ่ะ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ มะระ มะระน้อยบ้านเฮา กรอบ พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ แซ่บๆ ครับ เย็นๆ อยู่หลังหอบ่าวแดงนี่แหละครับ ประมาณปีกว่าครับพี่น้อง บ่าวแดงยังบ่ได้กินจักเทื่อ มันบ่มีครับ บ่ทันเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้ดวงดี <laughs> ไปเรือลูกเดียวพอดีครับ รสชาติออกกรุบๆ สำหรับบ่าวแดงมันก็แซ่บ แซ่บกว่าตับอีกครับ เข้าท่าครับ ฮ้อนอยู่แต่ว่าหม่องบ่าวแดงนั่งนี่มีลมครับพี่น้อง แต่ฮ้อนอยู่ แต่ว่าลมก็พัดเย็นคือกันครับ หน่วยบักใหญ่ครับ คัก ยำปุดๆ ดีขนาด คิดเห็นสมัยอยู่บ้านครับ แถวบ้านบ่าวแดง เวลาเพิ่นล้มงัวล้มหยังครับ เอามาซอยจุกินคาโคงจั่งซี้ล่ะครับ กินก็จะจำความได้ครับ <laughs> พ่อเพิ่นพากินครับ พ่อแม่พากินคือว่าล่ะครับ สมัยเมื่อก่อนอยู่บ้านเฮาเลือกของกินบ่ค่อยได้ครับ มีหยังก็กินไปเพิ่นว่า มีทั้งสุก มีทั้งดิบครับ กินเบิดกู้อย่างกู้แนว <laughs> เข้าท่าครับพี่น้อง มีแรดิชนำครับ ขนลงมาผู้เดียว <laughs> พี่น้องหลายคนก็ถามบ่าวแดงมา ว่าเฮ็ดงานอีหยังจั่งซี้ครับ บ่าวแดงก็เฮ็ดงานโรงงานนี่แหละครับพี่น้อง บ่าวแดงอยู่คนเดียวครับพี่น้อง ยาก อยู่ห้องก็อยู่คนเดียว <laughs> ขนของก็ขนขึ้นขนลงผู้เดียวนี่แหละครับ คักอยู่พี่น้อง บรรยากาศข้างล่างก็ดีอีกแนวหนึ่งครับ ลมพัดเย็นวีวีครับ ยามเช้าๆ นะนี่ครับ แต่ว่าพี่น้องอาจจะได้เบิ่งคลิปยามแลงๆ แหน่จักหน่อยครับ ส่ำใสสะอาดครับพี่น้อง กินส่ำอิ่ม <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังหอบ่าวแดง บรรยากาศยามเช้าๆ เย็นอยู่ครับ แต่ว่าตรงที่บ่าวแดงนั่งนี่เย็น แต่ว่าข้างนอกไปก็มีแดดมีหยังฮ้อนกะ แต่ว่ามีลมหั้นนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่บ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่บ่กินเนื้อนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำอีกเทื่อหนึ่ง แต่สำหรับคนที่แนะนำบ่าวแดงมาเป็นห่วงสุขภาพบ่าวแดงแบบกินดิบหลายอย่างซี้นะครับ พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วง อันนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆ นะครับผมที่เป็นห่วงสุขภาพบ่าวแดงนะครับ พี่น้อง บ่าวแดงก็พยายามนะครับ พี่น้องดูแลเจ้าของ ก็พยายามกิน <coughs> ยาถ่ายยาหยังอยู่นะครับ ก็ฆ่าพยาธินะครับ พี่น้อง คันสิเว้าตามภาษาบ้านเฮาก็ อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงอะฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ